สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดพามาชม sound check sound ของน้องยูกิแล้วก็พี่พีพีที่หมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์กันค่ะ ตามแอดไปรับชมเลยค่ะ
เอาเออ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  ใส่แว่นก่อนมองไม่เห็นลูก พากันไปฮับลูกเขยป่ะ เอากันไหมครับลูกเขย ว่ายังไงล่ะลูกเขย กันแล้วเขาก็แล่นกระโดดกอดกันเลย กล้องสวยมากอ่ะ ดูแต่ของน้องอุ้มน่ะตามจอน่ะ มันสวย ของพี่กล้องมันไม่สวย เดี๋ยวยังไม่ได้ร้องเลยเอ้า ยังไม่ร้องเลย สวัสดีค่ะ นี่ชื่ออะไร โอ้
พี่ลำยอง
นี่อยู่
ไม่ดัง
อ้ำ
ไม่
ลาออกจากงานมาไม่เห็นอย่างน้ำตะนองอย่างเดียว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปิดว่าลงไรอยู่เสียงมันจะเข้า เนี่ยเหมือนกันเหมือนกันปิด ใช่ใช่ เนี่ยยังว่าลำบากใจจะนั่งพื้นไม่ได้ซื้อลงทุนซื้อเก้าอี้เล็กมาเลยเนี่ย นั่งไม่ไหว นั่งพื้นไม่ไหว
Check check 1 2.
เสียงคือลำยองนะแมนแมนแมนค่ะ มาด้วยแล้วมาด้วยแล้วอยู่ผู้เขียวนี่แล้วสิบมาจังใดนะ
วันวัน สวัสดีครับ แม่ผม เห็นแม่ผมบอก
โอ้ย
เช็คเช็ควันวัน
บ่ได้อยู่ทางฟ้า ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮาเส้นทางหมอลำชักนำทางก้าวรับบทเป็นดาวเบนเวที สิเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสิหล่นจงธรณี สิมีบ่นอวันพรุ่งนี้ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟนแฟน
เวทีมันใหญ่มากเลยอ่ะ
พี่ตั้มคะ เสียงไม้ในหูแหลมค่ะ ค่ะเอาลงนิดนึงก็ได้ค่ะ และขอฟังเสียงแน่นๆยืนยันว่าแฟนๆยังเหนียวแน่นยังคือ เก่า และขอเสียงกรีดยาวๆอยู่ส่งดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวนาคนนี้ไว้ ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนั้นแสนนาน ให้หาฉัน เด้อแฟน สวัสดีค่ะ
ลูกสาวเขาอยู่
ยังคุ้นเคยกันอยู่บ่นอลำคนนี้ อยู่บนเวทีข้ามคืนนี้ทำหน้าที่ดาวบ่ลืมตัวดอกว่าเป็นสาวบ้านนอกบ้านเฮาดำหน้าเกี่ยวเขาเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดงอยู่ได้ด้วยแรงแห่งรักคอยกลับให้สู้ จึงยังยืนอยู่บนเวทีที่มีสีแสง คงอยู่บ่ไหวหากวันใดใจรักหมดแรงอยากให้ดาวยังส่องแสงขอแรงรักเอ่ยอย่าลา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  อย่าลา คืนเพชรฟ้าบันเทิงแสงกองใหญ่คืนเพชรฟ้าบันเทิงแสงกองใหญ่เบิ่งทางใดก็เห็นดาวกันฟ้าส่องแสงจากแห่งกัน ขอสวรรค์ปั้นเป็นดาวจรัสฟ้า เศษตารางวาบนแผ่นดินศรัทธาของชน แบ่งให้ฉันมีที่อยู่ที่ยืนนานนนผมชูสาวนาจนจนอยู่บนถนนเสียงลำนานาอย่าลืมอย่าลืมอย่าลื อย่าลืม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  ขอยืมอ้อมหักเดียวแน่ขอยืมอ้อมหักเดียวแน่ อ้อมแขนหัวใจมวลชนรู้ตอนสาวนาผู้นี้ให้มีที่แม่นส่องแสงขอหักแพงช่วยเติมแสงดาวจ้าขอหักแพงช่วยเติมแสงดาวจ้า จะรักมา โดดโดดเด้อ
ไล่ในเฟซ
บ่อยฟังยังว่ามันต้อง บ่อยฟังยังว่ามันต้องเฮ็ดจังได มันต้องเช็ค
ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจมาเตยเสด็จกันดีไหม เป็นแฟนหญิงชายมาสายหน้า ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนานเปิดผ้าม่านกัง นำกัน ดัง ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัน เชิญมานั่งฟังลำเพลิน ใส่กระโปรงน้องเขินมาเสิร์กันอยู่เธอ ก่อนเสิร์กัน อยู่ริม ทาง สะออนและหนุ่มสาวยุคใหม่หัวจิตหัวใจบ่ทิ้งเชื้อเผ่าพันธุ์โลกาจะเปลี่ยนพันโลกาจะเปลี่ยนพันในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำบททั้งลำเตยลำเพลินลำดูบทว่าอยู่ก็เพียงบทบาทที่นางเสือ หากินอยู่กรุงแดนไกลหากินอยู่กรุงแดนไกลมีบุญเมื่อไรสิย้อนขึ้นบ้านมาบ่ลำมาแล้วแนวกันมาสู่ลำมูกับเปิดลำเพลินให้มวนตา คนลายนัดกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมหน้าเวทีหมอลำกระเทยน้อยกับพรงามกระเทยสวยกันหน้างามดูด้วยสัมภาระเหมือนผู้ชายดึงผ้าด้วยสัมภาระเหมือนผู้ชายแนมภาษาตาลายกันอยู่มันไผผู้ลันมาหอลำบ่ทันฟังลำเพลินแล้วมันเสวยหัวใจฟังลำเพลินแล้วมันเสวยหัวใจเพราะเป็นแฟนใหม่เอาไหมพี่อย่าเตยลำลาเสด็จน้อเดิดดองเตยลำลาเสด็จน้อเดิดดองเตยใส่กลองเฮามาฟ้อนใส่กันลืมเรื่องทุกใจวันนั้นมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีลำเลยมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีลำเลยอ้าวเชิญเชิญเชิญขอเชิญกินไม่ก็มาอ้าวเชิญเชิญเชิญขอเชิญกินเก้าก็มามาไล่สดให้โลกอิจฉาใต้มอนอุราหน้าเวทีลำเลยใต้มอนอุราหน้าเวทีลำเลย ยืนจันทร์ได้มาเสิร์ชมาเด้อยืนจันทร์ได้มาเสิร์ชมาเด้อใส่กับผมยังเกินมาเสิร์ชกันอยู่ริมหาดเสิร์ชกันอยู่ริมหาดริมหาดอยู่ริมหาด ฟังลำเพลินแล้วมาเสวนหัวใจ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 
เป็นจังไดเครื่องเสียง เป็นจังไดเครื่องเสียง
ยอดมาก
เลิศมาปังปีนี้ที่ปังปีได้เกียงไก่วิสานศิลป์ฝากไว้ด้วยนะคะ ของ บอสเกียงไกรแล้วก็บอสตั้มนะคะ อลังการไหมคะคุณแอน
อลังการมากค่ะ เวทีสวยมาก
จากบริหาร โรงเรียนหลาย ๆ ที่แต่บริหารวงหมอลำเป็นปีแรก แต่ว่า บอกไว้เลยค่ะ ปังสุด ๆ ปังมาก แค่เดินเข้ามาก็ขนลุกแล้วอะ น้องยูเดี๋ยวยังไม่รู้ว่าสคริปต์อาจจะต่อพี่แพรวกับพี่ซันนะคะ พี่น้องตามใจตึกๆวันนี้นางเอกหมอลำคืนชีพค่ะชุดเพชรเตรียมมาเต็มที่ผู้ใดอยากเห็นยูกิ วันนี้นางเอกหมอลำคืนชีพนะคะ ฟอนหวานๆเด้อแม่ๆเด้อชุดเพชรเต็มที่เด้อเมื่อเนี่ยชุดเพชรคู่ค่ะชุดเพชรคู่ด้วย
เขาแม่จะมาฟงมาฟ้อนอะไรอายเขา
ฟ้อนไม่เป็นหรอฟ้อนไม่เป็นหรอ มื่อนี้นางเอกหมอลำคืนชีพค่ะบอกเลยจากหายไปเป็นศิลปิน3 ปี ใจเย็นๆได้หายอยู่ได้หายอยู่ แต่ฝ้าวพี่น้องเอ้ย พ่อจ้างกับจ้างเด้ออยากได้ยุกีกับตื้มเข้าไปอีกจังหน่อย อยากได้นางเอกยุกีเด้อคลิปนี้กะคุยกับบอสตั้มเด้อคันว่างกันสิมาให้ อันนี้เขาจะซ้อมสคริปต์เพลงคู่เขานะคะ
ที่เจ้าให้มา มันยัง
กรีดแน่กรีดให้ลูกเคยแน่
อายบ่เคยสิทำลายมัน อายมีแค่เพียงจริงตัวก่อนที่หัวสิมาบัวพัน โปรดอย่ามาทิ้งความฝันให้อายเลยนะ บ่เคยดีใจ กับใคร ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิหัวซา เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแล
อันผิดพลาดประการใดก็ให้อภัยค่ะทุกมือมิจะเต้นค่ะไม่ได้จับไม้ได้จับไม้
ว่าสิเฮ็ดแบบนี้อ้ายมีเหตุผล ได้ยินอยู่ บ่เคยให้ใจกับใคร ทั้งหัวใจก็มีแค่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิหัวซา ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่าให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอายและเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอายหาเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากให้ปากเรียกเธอว่าแฟนแค่แค่สักครั้งก็ยังดีแต่ที่หูว่าที่เห็นแบบนี้ไอ้มีเหตุผล แค่อยากสิบอกให้น้องเข้าใจ อ้ายบ่เคยฮักใครหลายคน มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสียใจอ้ายเด้อ อ้ายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี ใจที่ใจนั้นมีแต่เธอยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยเปลี่ยนใจ
กับน้องเสมอ บ่เคยรัก
โอเคครับ ฮอนยินดีครับ ฮอน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไว้พี่ๆชาวต่อนะคะมีไหมเอ่ยโอเคค่ะ
ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ
เขาจะไป
ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจมาเตยเสด็จกันดีไหม แฟนๆหญิงชายมาสายหน้า ฟ้อนกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมด้วยใจเบิกบานมาเตยเสด็จสืบสานตำนานเปิดผ้าม่านกัง นำกัน นะ ละพอแต่เปิดผ้าม่านกลาง เชิญมานั่งฟังลำเพลิน ใส่กระป๋องน้องเขินเขินมาเสิร์กันอยู่เทิง ฟอนเสิร์กัน อยู่ริม ทาง สาวหนุ่มสาวลำใหม่หัวจิตหัวใจบ่ยังเขียวเก่าพันโลกาจะเปลี่ยนผันโลกาจะเปลี่ยนผันในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำในใจเธอนั้นก็ยังมีหมอลำโอ้ยทักลำเตยลำเพลินลำหมู่อดมาอยู่ถึงกินหัวตาอีนางเสือน หากินอยู่กรุงแดนไกลหากินอยู่กรุงแดนไกลมีบุญเมื่อไรสิย้อนคืนบ้านมาหมอลำมาแล้วแนวนั้นมาสู่ลำมูเกิดลำเฮินมันมวน เพิ่นลายนั่นกันเป็นกลุ่มมาตุ้มมารุมหน้าเวทีหมอลำกระเทยน้อยกระปอนงามกระเทยสวยกระหน้างามโอ้โหได้สัมวรางเพิ่นเป็นชายเดี๋ยวข่าวได้สัมวรางเพิ่นเป็นชายแนวภาษามาไล่มาคู่แม่นไผผู้นั้นมารอลำก็ทานฟังลำเพลินแล้วมันเสวยหัวใจฟังลำเพลินแล้วมันเสวยหัวใจเพราะเป็นแฟนใหม่เอาไหมพี่อย่าเลยลำลาเสด็จจอเดิดจอมเตยลำลาเสด็จจอเดิดจอมเตยใส่กลอนเฮามาฟ้อนใส่กันลืมเรื่องทุกใจวันนั้นมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีลำเลยมาฟ้อนใส่กันหน้าเวทีลำเลยเอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญกิ๊กใหม่ก็มาเอาเชิญเชิญเชิญขอเชิญกิ๊กเก่าก็มามาไล่สดให้โลกอิจฉาเต้นมวนอุราหน้าเวทีลำเลยเต้นมวนอุราหน้าเวทีลำเลย มาลาที่เข้ามาลำเพลินเหลือเกินวันนี้แน่มาแล้วเป็นไงสาวน้อยลำเพลินยืนจะเธอได้มาเสิร์ชมาเด้อยืนจะเธอได้มาเสิร์ชมาเด้อใส่ของผมคือมาเสิร์ชกันอยู่ริมหาดเสิร์ชกันอยู่ริมหาดริมหาดอยู่ริมหาด ฟังลำเพลินแล้วมาเสวยหัวใจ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 
เป็นคู่ที่เหมาะสมและก็น่ารักมากในเวลานี้ค่ะ ด้อมแฟนคลับ PU ฟินจิกหมอนทุกช็อตเลยนะคะ เวลาที่สองคนนี้นะคะได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะ บอกเลยค่ะว่าเสิร์ฟโมเมนต์ความน่ารักแบบไม่หยุดจริงๆค่ะ ต่างคนต่างใส่ใจดูแล take care กัน เป็นภาพที่น่ารักมากๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีจากน้องนาวาฟ้าสกล เกรียงไกรอีสานศิลป์แล้วก็แม่นกยลดา พร้อมทั้งแม่อุ้มนะคะ ที่ไลฟ์สดให้เราได้รับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ